สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัวครูแมวน้องกำปั้นอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนมาทำขนมชั้นกันค่ะ หน้าตาสวยงามเลยเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็มีทานตะวัน มีกล้วยไม้นะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีแป้งมันนะคะ เป็นแป้งมันสำปะหลัง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้า สิบห้า กรัม และแป้งเท้ายายม่อมนะคะ สิบห้า กรัม น้ำตาลทรายขาวนะคะ อันนี้เราผสมกันนะคะ เพราะว่ามันไม่พอเนาะ น้ำตาลทราย สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็เป็นหัวกะทินะคะ หนึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม เริ่มแรกเราก็เอาน้ำตาลทรายนะคะ ผสมกับกะทิส่วนหนึ่งนะคะ เรายังไม่ใส่หมดนะคะ แล้วเอาขึ้นตั้งไฟนะคะ ใส่แค่นิดหน่อยนะคะ หัวกะทิพอให้น้ำตาลทรายเขาละลายเท่านั้นนะคะ เอาขึ้นตั้งไฟ เราจะคนให้น้ำตาลละลายเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ให้เขาเดือดนะคะ เห็นไหมคะ พอเวลาถ้าเกิดเราผสมน้ำตาลทรายแดงสีของกะทิก็เลยจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาแป้งสามชนิดนะคะ เอาใส่กะละมังเลยนะคะ แล้วรวมกันแล้วเราก็ค่อยๆหยอดหัวกะทินะคะ แล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันนะคะ เราจะไม่หยอดเยอะนะคะ เราจะเอามานวดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือเคล็ดลับเลยนะคะ ที่จะทำให้ขนมเขาเหนียวนะคะ ขนมชั้นเหนียวไม่ร่วนนะคะ ก็คือเราจะต้องเอามานวด นวดเขาสัก ห้านาที สิบนาทีไปเลยนะคะ แบบนวดแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ได้จับตัวเป็นก้อน แต่ว่าต้องนวดแบบนี้นะคะ ขยำขยำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะเป็นแป้งมันนะคะ แป้งมันจะเยอะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำกะทิที่เราพักไว้ให้อุ่นๆแล้วนะคะ แล้วเราก็เอามาคน เอามาคนให้แป้งเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เราก็จะเทให้หมดเลยนะคะ เราก็จะคนผสมแล้วก็รวมกับกะทิที่เหลือด้วยนะคะ แล้วก็ผสม เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราจะเอามากรองก่อนนะคะ ก่อนเอาไปใช้เผื่อเขาจะมีเศษ สิ่งอะไรที่มันละลายไม่หมดนะคะ หรือสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในน้ำตาลทรายและแป้งนะคะ เราก็จะเอา ผ้าขาวบางนะคะ กรอง รวบผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะ เราก็จะได้ เนื้อขนมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่วนนี้นะคะ ที่เราจะเอาไปนึ่งนะคะ แต่ขั้นตอนต่อไปเราจะเอามาแบ่งแป้งทำสี เพราะเราจะทำเป็นดอกไม้นะคะ เราก็จะแบ่งน้ำ กะทิเนี่ยนะคะ เอาแบ่งนะคะ แบ่งให้เป็น ชามๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมสีกัน สีที่ใช้ก็เป็นสีผสมอาหารนะคะ เราจะใช้ ทั้งหมดสี่สีนะคะ สี่สีก็คือเป็นสีชมพู ชมพูก็เป็นดอกกุหลาบนะคะ ชมพูดอกกุหลาบ นี่ค่ะ หยดสีลงไปนะคะ สีก็ตามต้องการเลยนะคะ เราอยากจะได้สีเข้มสีอ่อนแบบไหนนะคะ แล้วก็สีม่วงสีเหลืองนะคะ สีขาวก็เป็นเอาไว้หยอดขั้นชั้นนะคะ ขั้นชั้นของดอกเนาะ เราจะได้เป็น เป็นสีที่สวยงามนะคะ อันสีชมพูก็เป็นดอกกุหลาบนะคะ สีม่วงเป็นดอกกล้วยไม้ สีเหลืองเป็นดอกทานตะวันนะคะ นี่ เราจะ จัดดอกเอาไว้แล้วนะคะ พิมพ์ของเราเป็นพิมพ์ซิลิโคนดอกไม้นะคะ เราก็จะจัดไว้เป็นกลุ่มของเขาเลยนะคะ ดอกกุหลาบก็ไว้รวมกันนะคะ ดอกกล้วยไม้แล้วก็ดอกทานตะวัน พอเวลาหยอดเราจะได้หยอดง่ายๆนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องเอาพิมพ์นะคะ ไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่งเขาไว้สักห้านาทีก่อนนะ ก่อนที่จะเอามาหยอดนะคะ อันนี้ก็เราก็นึ่งไปแล้วนะคะ ห้านาทีเราจะเอามาหยอดกัน เราจะทำชั้นแรกนะคะ เราจะหยอด เอาสีม่วงนะคะ มาหยอดเป็น เกสรของดอกทานตะวัน หรือถ้าใคร มีฝีมือนะคะทำให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ผสมสีให้เป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็มาหยอดก็จะทำให้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้สีขาว สีขาวนะคะ หยอดลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ที่หน้าขนมของเขานะคะ ไม่ต้องอถึงกับหนึ่งช้อนนะคะ ให้เขาเป็น เวลาเปิดมาเนี่ยจะเห็นสีขาวก่อนนะคะ สีขาวจะอยู่ข้างหน้า ไม่ต้องให้ นิดหน่อยนะคะ หยอดนิดหน่อยไม่ต้องถึงกับหนึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะอบไปนะคะ ชั้นนี้ใช้เวลาห้านาทีนะคะ เปิดมาแล้วเราก็จะมาหยอดตามสีของเขาเลยค่ะ สีชมพูหยอด ดอกกุหลาบนะคะ ชมพูหยอดดอกกุหลาบแล้วก็สี ม่วงนะคะ หยอดดอกกล้วยไม้แล้วก็สีเหลืองก็เป็นดอก ทานตะวัน นี่นะคะสีม่วง ก็ประมาณดูกะประมาณเอานะคะ เราใช้ช้อน ช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ กะก็คือหนึ่งช้อนนะคะชั้นละหนึ่งช้อน นี่ก็เป็นดอกทานตะวันนะคะก็เป็นสีเหลือง ค่ะแล้วเราก็จะปิดนะคะชั้นนี้ใช้เวลาเจ็ดนาทีนะคะ เจ็ดนาทีตั้งเวลาเลยค่ะครบเวลาแล้วเราก็จะเอามาหยอดสีขาวนะคะ สีขาวก็คือสลับกันไปนะคะจนกว่าจะหมดเลยนะคะ ชั้นนี้จะเป็นสีขาวทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราแบ่งแป้งนะคะควรจะเก็บสีขาวไว้เยอะๆนิดนึงนะคะ ถ้าน้ำสีไม่พอเราก็สามารถเอา สีขาวเนี่ยไป ไปทำเป็นน้ำสีเพิ่มได้นะคะ เราก็จะ ทำทั้งหมด สี่ชั้นนะคะ ทั้งหมดเราจะทำทั้งหมดสี่ชั้น จนเต็มพิมพ์เลยนะคะ จะได้ประมาณสี่สิบดอกนะคะหนึ่งสูตรที่ทำนี้นะคะ อบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะมาลองแกะดูนะคะ แกะออกจากพิมพ์ ก็จะแกะง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าขนมชั้นเขาจะมีความ นุ่มมากนะคะเหนียวนุ่ม หอมมากเลยนะคะ แล้วก็จะแกะง่ายๆแบบนี้เลย ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะสีชมพู ดอกกล้วยไม้สีม่วงและดอกทานตะวันสีเหลืองนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวครูแมวน้องกำปั้นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ